จุดธูปสาบานหน้าศาลเพียงตา ขอสาบานไว้ว่า จะไม่หารักมาคู่ใจ ชาตินี้พ่ายแพ้ แพ้อย่างสิ้นเชิงชาย คนรักมีคู่ใหม่ จากไปไม่หวนคืนมา ชาติหน้าถ้ามีหลีกหนีให้ไกล หนีจากคนใจง่าย หนีไปจากโลกมายา จะไม่ขอช้ำ ช้ำอย่างที่ผ่านมา บทเรียนนี้มีค่า ขอลาจนชั่วชีวัน ยกมือกราบ ไม่สาบแต่ขอสละ ให้ผู้ชนะ เขาสนุกสุขสันต์ ส่วนเราผู้แพ้ เพราะเขาไม่ต้องการ มันแสนทรมาน สมสารเสียยิ่งกว่าใคร ตัดใจไม่คิดหากจิตไม่เคือง ขอบวชเพื่อปลดเปลื้อง จะเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มใจ สละรักนี้ หนีจากห่วงอบาย เกิดชาติหน้าฉันใด จะไม่รักใคร อีกเลย